เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินในช่วงนี้ขอให้คุณเน้นการออมมากกว่าการลงทุนเพราะดวงการเงินยังนิ่งๆไม่เหมาะสมแก่การลงทุนเป็นอย่างยิ่งเรื่องของการงานขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมเพราะดวงของคุณมีเกณฑ์จะรับผิดชอบงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ในไม่ช้าซึ่งคนจะต้องเหน็ดเหนื่อยมากๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ยังคงเคียงข้างทุกสถานการณ์ส่วนคนโสดมีเกณฑ์มีคนดีเข้ามารักมาชอบขอให้คุณลองเปิดใจเพราะโอกาสดีๆแบบนี้ไม่มีเข้ามาบ่อยๆสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณค่อนข้างราบรื่นแม้ว่าจะไม่มีลาภก้อนใหญ่เข้ามาแต่ก็เรียกได้ว่าการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีเนื่องจากมีรายได้เข้ากระเป๋ามาอย่างต่อเนื่องเรื่องของการงานเมฆหมอกตอนนี้ที่บดบังความก้าวหน้าของคุณก็จะจางลงไปแล้วความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็จะง่ายขึ้นหากจะทำอะไรก็มุ่งมั่นเพราะจะสมหวังทุกประการเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเป็นทั้งคู่รักและคู่ชีวิตให้กับคุณส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับใครบางคนที่ทำให้คุณหลงไหลแต่ไม่ถึงขั้นกับการคบหาดูใจกันสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีแนวโน้มว่าจะเจอรายจ่ายที่หนักหน่วงเกินคาดเพราะฉะนั้นควรสำรองเงินและวางแผนการเงินให้ดีเรื่องของการงานมีความก้าวหน้าไปเรื่อยๆแม้ว่าจะช้าหน่อยแต่ก็มีความมั่นคงมากเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักค่อนข้างห่างเหินตามกาลเวลาที่เลยผ่านส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามารักมาชอบแบบเงียบๆสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีรายได้เข้ากระเป๋ามาเรื่อยๆไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงินสักเท่าไหร่เรื่องของการงานมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องส่วนทางกับอุปสรรคปัญหาที่ลดลงไปเรื่อยๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักอยู่ในเกณฑ์ดีแม้ว่าความหวานจะสู้ช่วงแรกๆไม่ได้ก็ตามแต่ความผูกพันนับวันยิ่งมากขึ้นทุกทีส่วนคนโสดมีโอกาสสมหวังในเรื่องของความรักกับคนที่ทำงานด้วยกันสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆแถมยังมีโอกาสได้เงินจากหลายช่องทางอีกด้วยทางหลักและทางสำรองเรื่องของการงานเริ่มดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าคู่แข่ง จะมีบ้างเล็กน้อย แต่คุณก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็เบื่อกันบ้าง เพราะนิสัยที่แตกต่างกัน แต่ยังไม่ทิ้งกันไปไหน
ส่วนคนโสดยังโสด เพราะเวลามีคนมารักก็ชอบปฏิเสธ
สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณค่อนข้างดี ไม่มีสะดุด มีเกณฑ์รับทรัพย์จากความอุตสาหะภาคเพียรของตัวคุณเอง ส่วนรายได้แบบฟลุกๆยังไม่มีเข้ามาเลย เรื่องของการงานมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในไม่ช้า ขอให้คุณไม่ต้องกังวลไป เพราะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี
เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นหลังจากที่ผ่านอะไรมามากมาย ส่วนคนโสด อยู่ดีๆ ความรักก็จะเดินทางเข้ามาหาคุณเองสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน หากหวังในเรื่องของรายได้ก้อนเล็กๆ ก็จะมีโอกาสสมหวังดังใจหมาย เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะเหนื่อยมาก เพราะมีงานเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย แต่ก็ยังมีความก้าวหน้า แม้ว่าความก้าวหน้าของคุณจะมาแบบช้าๆ แต่ก็มั่นคงดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างช่วยเหลือกัน ร่วมสร้างอนาคตและครอบครัวไปด้วยกัน ส่วนคนโสด มีแนวโน้มว่ายังครองโสดต่อไป ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ